พี่น้องเบิ่งไก่ อันนี้ก๋อย
ก๋อย เนี่ย
เก่งพี่น้อง ตัวนี้ตีไก่ใหญ่ออกมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ตีไก่ใหญ่ออกมาแล้วพี่น้องเนี่ย
ไปแถวนี้บ่กล้ามาไกลเลยนี่
เออ
น้อย ไปเม็ดมันนึงว่ะ แข้งมันดีเด้อ
แม่น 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 ตามัน ตาคือปลาหมอไหม
เออ
มันได้หมด
ตามัน
แต่ว่ามันลอยหน่อยเนาะลุงเนาะ มันเป็น
แต่มันจับยาวดี
จับยาวติ จับสองท่อนติ
เออ จับยาว ยาว ข้อยมักหางไก่ ไก่หางหงส์
แม่น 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 แม่น
ไอ้หางปลาดูข่อยบ่เอา เออ ข่อยบ่มัก ข่อยมักไก่หางหงส์ นี่มันบ่เป็นสีแดงซื่อๆ มันเป็นสีเขียวอะนะ
แม่น
อันสีไอ้คือหลวงพ่อนี่ว่าอย่างงาม อย่างดี
ไก่จับสองท่อนตัวเนี่ย ไก่ตัวเนี่ย
เออ
แต่คันมีง่อนเข้าไปขี้ได้เลยเนาะลุงเนาะ
เออ จะเบิ่งตาเบิ่งคิ้วมัน
แม่น ตาปลาหมอตัวเนี่ย
เออ
แล้วเกล็ดมันเป็นเหลี่ยม ไก่ก๋อย ไก่เซิงต้องเกล็ดเป็นเหลี่ยม
เออ
ตาต้องตาปลาหมอแม่ลุง
ตามันคิ้ว เออ ไก่น้อย มันมักตา มักไอ้มัน
เออ เออ เออ
มักตา มักคิ้วมัน ไอ้แข้งมันดีนำ
แม่น ต้องเอาง่อนมาใส่เนาะลุงเนาะ ค่อยโครงสร้างใหญ่เนาะ เห็นบ่
เออ เราจับยาว นี่จับยาว
บัดนี้ลูกมันเอาง่อนมาใส่บัดเนี่ย
เออ
ง่อนที่เร็วมาใส่
นี่ปล่อยเพิ่นสามตัว
ซุมนี้ใหญ่อยู่เด้ลุง ซุมนี้
ตัวใหญ่ พอคือพอมัน
เออ
กล้ามขากล้ามมัน เขาค้อนเขา ไอ้เขาอะตีพอตายอีก ไอ้พอตุ้มมุยอะตีพอตายอีก
เออ เขาซื้อไปแล้วติ
ซื้อไปแล้ว
เขาเลี้ยงตีบ่
เดี๋ยวตีเลี้ยง
อ๋อ
นี่ไปผมสั่ง
อ๋อ เขาเลี้ยงตีอยู่นี่เห็นบ่
เออ เขาเลี้ยงตี
เออ
เขาบ่อยากไว้หลายนานไป มันลำบาก
มันลำบากเลี้ยงกันติ
นี่นะที่เนาะ เดี๋ยวแต่ลูกไป
แม่นอยู่ดอกว่ามันลงไปที่เขาคือว่าน่ะ
ไปขายกินมื้อหนึ่งสองสามตัว ทั้งไว้จุ่มนี่ซื้อก็บ่
เออ
มันหลายตัวแล้วมันไอ้
เดี๋ยวผมเอาพ่อพันธุ์มาเปลี่ยนหลังสงกรานต์พุ้นล่ะ ให้มันได้อายุก่อน
เจ้าจะเอาตัวไปไหน
เออ สิเอาไปเลี้ยงตี
จับไป
บ่ พุ้นล่ะ สงกรานต์พุ้นล่ะ
เออ
ไปเอาพ่อสามเอี่ยวมาให้เป็นพ่อพันธุ์ ที่มันปลดระวางแหม เออ มาผสมไว้ เอาตัวนี้ไปเลี้ยงตี
แถวนี้มันเป็นไก่ตีโอ้ย หมดเลย หมดเลย หมดเลย
<coughs> มันจักเดือนแล้วลุงเนี่ย
7-8 เดือนนี่
7-8 เดือน พอดีล่ะ มันแซมพุ้นล่ะ ผมค่อยจะเอาไปเลี้ยงตี ปล่อยมันทับก่อน
ไก่น้อยก็ผมก็ทับ
เออ เออ
ไก่น้อย
เดี๋ยวผมจะเอาสามเอี่ยวมาให้ มาเฮ็ดพ่อพันธุ์ไว้ ช่วงนี้ลุงทับไปก่อนนะ
บ่อยากไว้หลาย มันลำบาก
เออ
ลำบาก มันไม่ตีบ่หลาย ของเขาก็ว่าเขาอยู่
พี่น้องมีฮอดนกเขา
อยู่ต่ออยู่บน
นกเขาต่อนกเขาเด้อพี่น้อง เลี้ยงไก่ตีต่อนกเขา
เจ้าเบิ่งมือไทยทุกคน นกเขาอ้อม
บรรยากาศมีแต่นกเขาเด้อพี่น้อง
เวลาไปต่อซื่
อ เวลาเพิ่นก็ไปต่อเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวแล้วก็ต่อนกเขา
เวลานั้น
มันยากที่เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเหมาก่อสร้างนำบาดพี่น้อง นกเขาบินดึบๆๆๆ พี่น้อง ตัวนี้ตาปลาหมอพี่น้องเนี่ย ตาปลาหมอเนี่ย เข้าตำราเลยไก่ก๋อยตัวนี้
เห็นคิ้วเห็นตามาแล้ว
ตาปลาหมอขาเป็นเหลี่ยม เอาส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามครับ